สวัสดีครับผมน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องเอ้ย หลังเลิกงาน วันนี้มาอย่างกันนะหัวหน้า
มื้อนี้มาปิ้งย่าง
จะมาปิ้งย่างครับวันนี้นะ
เมนูปิ้งย่าง
ย่างอย่างไรบอกพี่ไปเลย
ย่างไส้ กับปลาหมึก
ย่างไส้กับปลาหมึก
นวดปลาหมึกจ้านวดปลาหมึกอ่ะ
หลังเลิกงานเนาะ ถ้าเป็นภาษาภาษากลางไม่ได้หรอ relax ดิ
relax ช่วง relax หลังเลิกงาน
เออช่วง relax ครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ มันก็ไม่ใช่เลิกเช้าเนาะแต่เลิกเวลาปกติของการทำงานมันบอก
จ้าก็เลิก จ้างั้น
แต่ทุกครั้งไอ้ทำโอครับ บ่าวเหนือสาวอีสานกับน้องๆเขา ซื้อถ้าเป็นภาษากลางเลยทานแหละ
ทานนั่นละ
เออทานพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านบ้านหนึ่งห้องทานละ กูภาษากลางไปเรียกอีกอย่างหนึ่ง
ปูให้มันเต็มเต็มแม่
พุ่นแม่ครัวอยู่ข้างบนครับพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างบน
เด้ปูนี่เด้
เตรียมขนของมา
ปูแล้วเด้เด้
ซื้อทานมาเพราะว่า
ฮะ
แก้แค้นงวดก่อนครับพี่น้องได้เผาทานกัน อุ้ย วันนี้จะย่างกินแซ่บๆเดี๋ยวรอชาวชานขนของลงมาครับพี่น้องหัวหน้าก็เพิ่งไปนี่ครับ วันนี้จะย่างไส้ หมู แล้วก็ย่างปลาหมึก กินกันแบบพี่แบบน้อง ผักไม่ต้องเก็บแม่นบอกผักไม่ต้องซื้อแม่นบอกจะโอ้พุ่นนะ
สวนครัวเยอะแยะ
อู้สาวสารขมแล้วเอ้าสาวสารมาดีพี่พี่น้องมาเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สาวสารคนมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือไส้
ไส้สาวสารเขา
หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มักไว้แต่คืนเนี่ยครับ
อืม
ไส้น้ำจิ้มรสเด็ดแม่นบ่
ใช่
กับผักกาดขาว นกก็อย่างมาอีกนะ
สวัสดีค่ะปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกเสียบไหมพี่น้องเอ้ย
รออย่างก็ รอเนื้อรอให้
อาจารย์มาคุ้มไหมล่ะ
ให้ยัง
จากนั่นแหละ
คุณไม่ยัง
โอ้มันเป็นแมลงวันป่ะ
แมงวัน เอาสิ
คุมเลยอันนี้เอาออกข้างนอกก็ได้
รอให้ยังก็ รอให้เนื้อให้ไส้ให้ปลาหมึกสุกก่อน ค่อยไปตำแตง
ติมีตำแตงพร้อม
อืมกับข้าวนึ่งกับข้าวเหนียว
วันนี้กินข้าวเหนียวพร้อม
อืม
บุย
สายสารย่านสายสารจอยจ้ะ
บู ฮะ
ย่านจอยสนอก
<laughs> พักกับกิฟเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้เหมือนจะคลิปก่อนหน้านั่นนะครับ ไม่มีเวลาเด็ดเดี๋ยวก่อน ถอนหญ้าถอนอย่างเลย บอเหนือเคี้ยวเมื่อกี้นี่ออหรือมอกไหนน้องนกกันเลย
อืม
เริ่มแตกยอดออกใหม่แล้ว
แตงกระปิดกิน <laughs> ใกล้จะปิดกินได้แล้ว
บิดไปก็ได้น้องนก
มันเอาแหมน้อยนึง
วันนี้เราจะย่างไส้และก็ย่างปลาหมึกครับ อุ้ยทาน แจ๋วละ ไปเตรียมตัวย่างก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาถุงมามัดใส่
อู้แดงละแดงละน้องๆ
ปัดปัดปัดเอาโอ้ยอันนี้มันไม่ได้
ไฟลุกหรือยัง
โอ้ยแดงมาแล้วชายชัน
โอ้
ลุยเลยเรา ลงทุนซื้อทานมาเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าอยากกินอาหารที่มันแซ่บๆ แม่บอกน้องหน่อย เอามาใส่มาเอา
อันดับแรกอันดับแรกปลาหมึกก่อนไส้เราสุกแล้ว
โอ้ยแมงวันขอ
แมงพันเยอะๆครับ
ขออภัยในแมงวันเยอะ
โอ้ย
เกี๊ยวอุ้ย
เออเออครับ ย่างปลาหมึกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้สะใจไฟน้องหน่อยเนาะ
เอ้ามันคือหลุดเนี่ย
หืม
อันไหนอันบออันนั้นบ่ทันบ่ได้มีไหม
โอ้
มันน้อย อืม
ไอ้แฟบๆผ่านกันนะ
เดี๋ยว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 ก่อยฮะ เดี๋ยวก่อยใส่กล่อง
ไส้อ๋อ
ใส่ฟอยล์หน่อย ห่อฟอยล์เรามกเลย
ไหนอันน้อยๆน่ะ
สาวซันเนี่ยเนี่ยเออห่อฟอยล์แล้วก็เอาฟอยล์มาวางบนนี่เลย
อืม
อืมหอมมะลิพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่
ได้ถุงพลาสติก
จะมกหรือว่าวางจังซี่
พันเลยกับสาวซัน เออห่อเลยได้ไหม เออใช่เลยไหม มีแต่หนวดมัน
เอาไปล่อแมงวันเลยก่อน
ไม่ใช่อย่างน่ะ
เอาไว้ปัดแมงวัน
ไล่แมงวัน
ถุงพลาสติก
ทานในซื้อเท่าไหร่ก็ สี่กิโลเก้าพันแหละ
เท่าใดบุ
เก้าสามสิบแปดร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องในทานนี่นะ
ตำแตงเลยไหม
สี่กิโล
ฮะ
มันจะสุกเร็วบ่ล่ะ
จะสุกหรือยังตำแตงเลยไหม
ปลาหมึกใกล้ที่สุดก็ละเพราะว่า
โอ้ทัน
ที่ยำขาดบ่สิได้โดน
มันปัดปัดอยู่
ปัดปัดอยู่ดิ ฮะ
จักแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
เว้าไปอีกละ
มันเป็นหนวดหมึกยักษ์นะจ้าหนวดหมึกยักษ์ถ้าบ้านเฮาก็
หนวดหมึกยักษ์
มันก็สิมีหยาบๆจากหน่อย
กิโลเท่าไหร่กันนี่
กิโลละหกพันห้าร้อยวอน
เจ็ดพัน
หก
เจ็ดพันวอน ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็
ประมาณ ร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเนาะ
จ้าประมาณสองร้อย
กิโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไม่เสียบไม่กันย่างโอ้นี่คือที่แท้
เอามันคือบ่ย่านแมงวันแหม
ไม่วันเกาหลีมันย่านดอก
เออนั่นเถอะแมงวัน
โอ้หอมหอม
แม่นหอมอีหลีบ่คิดตัววะ ย่างอันนี้มันเลยหอม
เอ็นน้ำจิ้มยัง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โห
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม
จิ้มหวาน
จิ้มเจียว
นี่คือหมายความว่าไงนี่นี่
หมายความว่ามันหลุดจังเด้
เดี๋ยวจะเป็นพนักงานไล่แมงวัน
ส่วนนักพนักงานไหลไปวัดพี่น้อง เดี๋ยวนี้กี่โมงนี่เหรอน้องนก
เขาบอกว่าตัดเราก็เสียบยามแล้วก็ตัดกินไปกิน
อะไร
ทุ่มครึ่งครับพี่น้องเว้ย ยังสว่างอยู่เลย ท้องฟ้ายังสว่างเลยทุ่มครึ่งของเกาหลี
เขาพัดลมมาเปิดบ่
หืม
ยกพัดลมลงมาเปิดบ่
เดี๋ยวต่อไฟยาวอีก
เอานี่เนี่ยมีที่ต่อสายไฟ
เออเดี๋ยวไปดูไฟกัน
สุกแล้ว ถ้ามันแห้ง
เจ๋วเหวว
โอ้ในเมื่อมันบ่ญาติเขากับเป่าค้นกันแล้วกัน
อืมป้าคนละมันห้อนคนห้อน
สู้หรือตีมอง
เอ้ยแก้ว
สุกแล้ว ซิมเลยซิมเลย
ให้ซิมอุ้ย เอาให้ซิมไม่นึง
บริไปชิมน้ำกัน
เอาซิมมาเดียวทุกคนนะไม่นึงอ่ะเออนะต่อไปเอาเดี๋ยวไม่นึงอ่ะ
อันนี้ย่างอย่างนี้เนี่ย
ไส้ ไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่ไส้หมูที่สาวจานเลย
จากเดียว
โอ้หอมมันนะเลย
หมูนะคะสิ
หมู
งงกัน
ต้องเป่าไฟพร้อมแบบนี้
เอาพัดลมมาพร้อมครับพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน
มา
ไฟเราทำงานแล้ว
อืมเปิดไฟสปอตไลท์พร้อมครับ
ถ้าที่มีขึ้นคือว่าก็อันคือว่ามันเย่แล้วเทได้
อืม
เต่าจะกล้วยลำเดียว
ฮะ
<laughs> ใช่สิเพื่อน มันอยู่ซูก้ากันนะ
ที่จริง เดือนนี้นะครับจะเป็นหยุดชูก้าหรือว่าหยุดพักฤดูร้อนของเกาหลีนะเนาะสาวสารเนาะ มีหมู่หมู่สาวสารที่รู้จักกันหรือเพื่อนบ้านเหนือเขาเพิ่นคือหยุดนะครับถ้าทำงานโรงงาน
อืม
จริงๆโรงงานเบอร์เหนือนี่คนเกาหลีก็ถามอยู่นะครับว่ามีวันหยุดไหมแต่
มันเป็นโรงงานครอบครัว
อืม หยุดไม่ได้เพราะว่าถ้าหยุดก็สตอก็จะ
ไม่มีใครแพ็คสตอ
แม่นอยู่ โอ้ถูกต้องเลยนกเอ้ย เป่าแบบสั้นพร้อมนะคุณอ่ะเบิ่งควันมันนะพี่น้องเอ้ย
ใส่คนเต็มเต็ม
อืม ย่างแบบนี้ถ้าไปย่างในตัวเมืองย่างไม่ได้นะเนาะ ปุ่นเบิ่งหัวหน้าพี่น้องเอ้ยทั้งเชลฟี่ทั้งอย่างพร้อมเอาเอาแบบไหนเนี่ย
มันไม่เห็นเบิดนะ โอ้ยวางตั้งเนี่ย
สระผมทุกวัน
ถ้าผมทุกวัน จริงๆ
ฮะ
มาชิมมั้งใช่ไหมอ่ะ
มาเลยเสร็จแล้ว
กินกับข้าวเหนียวพอดี
เค็มเค็ม
หืม
เอ้าเนี่ย
มันเค็มขนาดเลยเด็ไอ้ยัง
แก้เขา
บู๊ยสาวจานไหม อีหลีเลยนะ
อีหลีเหรอ
อีหลีแล้วเนาะ
มันนกกินบ่
นี่เหรอ กินไปแล้วเด้
กินแล้วเนาะกินแก้กันแล้วนะกินได้นะ
โอ้ เอาสาวลิ้นไหมบ้านเหนือไหน
เนี่ย
แก้วบ้านเหนือไหนนะเออนั่นละ โอ้ยพี่น้องไอ้แมงวันหลายหลายขนาดอยู่บน
ปาด
บนดอยพี่นะ
มันบ่ย่าน พัดลมเลย
เหนือชิมงานนะ
ปลาหมึกจ้าปลาหมึกจ้าไม้ละสิบบาทจ้า
บ่บ่ พอดีเลย
เอ้า
แม่นแล้วไอชอบเค็มอ่ะ
อืม แล้วบะเหนือพอดีเลยเอาอร่อย เอาแก้วบะเหนือไปไหน
นกใส่ทั้ง
นี่
นกใส่ทั้งซอสใส่ทั้งรสดี
ภาษาสามารถเลยบะเหนือลิ้นไหนเอา ลิ้นให้หน่อยนึง
ไอซูก้าหรือซูซอก
ซูกะ
ชูก้า เอานกเอา
กินกินแล้วเด้
ก็น่าเอาโบเอา
เป็นเป๊ปซี่อ่ะ
เอาสาวสามไปไหนของแก้วสาวสามไปไหน นานๆดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเขาอาจจะเมียนสาวสารกินเหล้าด้วยไหนล่ะ เบิ้งเลยสาวสาร
พอแล้วหลายแล้ว อืม
เอา อืม สั่นๆกันตามพี่ตามน้องครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ตำแตงใส่น้ำปู
ฮะ
ตำแตงใส่น้ำปู
ตำแตง
โอ้วาย แมงวันนี่มันหลายแท้
ขออภัยในความแมงวันเยอะจ้ะ
มันมันอยู่ใกล้นี่พ่อมจ้า มันอยู่ใกล้ครอบครัวแล้วแล้วของอาหารทะเลเป็นของที่แมลงวันที่มาก
อืม
เอาไส้ไปใส่อีกไหม
มากๆเลยจ้ะ
แซ่บ
เอาไปใส่หมดแล้วเหรอไส้
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มาตำจอกไง
เอามาตำจอก
ตำจอกแล้วยกไปเดี๋ยวมันที่ลืมตำจอก
เอา
เอา
โอ้
รวย
อ้าว
ใส่หอมบักคัก
รวยเรารวยรวย
รวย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 
แม่นอยู่
ป้าใส่หอมบักคักเลยไอ้
อ่ากินเลยเนี่ยกินเลย
กินเลยกินเลยกินเลยพากันกินทะเลกินเลยแซ่บๆกินเลยกินเลย กินนั่งที่นี่ดอก
นั่งอยู่นี่ยังแดงมันสุกหรอ
อือหือ
เดี๋ยวมันก็สุกเบิดแล้ว
โอ้ หอมบักคักเลยพี่น้อง หอมมิลิ
ไส้เนี่ยแป๊บเดียวก็สุกแล้วเพราะว่าต้มแล้วจ้ะ
อืมสาวๆก็น้องนกต้ม
ย่างแล้วยกขึ้นไปกินทั้งเด้อ
อืม
บัว
เมนู
กินนี่ละนี่เสียมันสิมินได้บรรยากาศทุ่มหนึ่งก็ยังท้องฟ้าปลอดโปร่งอยู่
อืม
ยังสว่างอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ก็ได้ช่วยเอาสปอตไลท์นี่นี่นี่สปอตไลท์โรงงานช่วยเปิด
ร้อนจริงร้อนจังจ้ะ
เนาะ
อืม
จริงๆเดือนเจ็ดจะเป็นหยุด ชูก้า เนาะ
อืม
ชูก้าคือหยุดฤดูร้อนเหมือนสงกรานต์บ้านเฮานะพี่น้องเพิ่นหยุดให้ครับสำหรับ สำหรับแรงงานเนาะสถานเนาะบ่ว่าคนไทยหรือคน
อืม อันนี้สุก
เกาหลีมันเป็นประเพณีของเขาครับ แล้วก็ทำงานในช่วงนี้ถ้าทำถ้าเขาทำงานสวนก็ บางครั้งก็จะลงงานบ่ายสองโมงนะพี่น้องเอ้ยทำงานสวนนะเถ้าแก่เกาหลีก็ดีอยู่นะครับ พักเที่ยงแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนบางครั้งเลิกหกโมงก็จะให้เลิกสองทุ่มหรือว่าทุ่มหนึ่งเขาเลื่อนเวลาไปเพื่อจะคุยดูน้องเอง
เพิ่นว่ามันฮ้อน
อืมเขาเพิ่นว่ามันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนขนาดเลยจ้ะ
อู้หอม งามลีเด้
หืม
งาม สีงาม อันนี้ปลาหมึกเจ้าสุกก็หน่อยที่ตึงกับรส
อืมเอาไปเลย
สุกบ่สุกอื้อ
สุกแล้ว แก้วพี่น้อง นี่แหละมาเกาหลีสิบกว่าปีกับเบิร์กินนี่แหละเพิ่งกินครั้งแรก
เม่นอยู่ เม่นอยู่เขาเพิ่งมากินเนื้อย่างแบบเนี้ยนะ
จ้าแม่นกินธรรมชาติแบบพี่นะ
ทุกครั้งจะย่างแต่เตาอย่างก็เตาแก๊ส
เอาไปครับ
จ้ามีโซล่าย่างตะแก๊สจ้าอยู่นี่อ่ะ
แล้วมันไม่มีควันแบบนี้นะเนาะน้องน้อยมันหอมควันเด้แม่นบ่
จ้ามันไม่หอมควันแบบพี่
น่าซื้ออยู่
นี่ละ
เหมือนปลาหมึกแห้ง <laughs> กินข้าวกับเหมือนปลาหมึกแห้ง
ต้องส่งคนสัตว์เข้าว่า
กินข้าวก็รีบกินอาหารกับแก้มเพื่อจะกินข้าวก็
เดี๋ยวเขาล็อกโรงงานเลยสิ
โอ้โห
ล็อกแล้ว
เอาย่างให้มันหอมซื่อๆ
จ้าแม่แต่มันสุกแต่มันสุกก็จ้าเนี่ย
เพราะว่า สาวอีสานกับน้องๆเขา อย่างก็
เดี๋ยวใส่ซุปแล้วเอาปลาหมึก
ลวกแล้ว
ต้มลวกมาเรียบร้อยแล้วมามักอีกครับ
ไปใส่ครับ ใส่ซุปแล้วเอาปลาหมึกไปใส่กำ มันเย็นแล้ว
ไอ้กุ้งมันเนี่ยมามาสั้น
ผู้ใด
ไอ้กุ้ง
โอ้พี่น้องย่างไส้ ย่างไส้ใหญ่ หน่อยไฟไหม้บ่ น้องหน่อย ถึงกับไฟไหม้แท้
นี่แหละมันสุกแล้วทั้งนี่ไฟมันแห้งนะ
เอานี่ขึ้นบนสิ
จ้า
ทานถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย คุ้มค่าเลยเนาะ
คุ้มคุ้มแล้วเป็นอันนี้ดีเพราะมันเป็นอัน
ถุงนึงยังพันเบิดอยู่ประมาณ
อืมเป็นทานแดง
จ้าทาง
สิ
ทำทานในมดเลยพี่น้องเอ้ย
แดน
อ้าวหมดแล้วเหรอ
บ่าวเหนือมาใส่เติมอีกตะเกีย
ถุงนึงยังพันเบิดอยู่
บ่มดไปแต่ถุงหนึ่งแล้ว
อันนี้ถุงซองกะ
อืมถุงสองใส่ไปหน่อยหนึ่ง
มันมีเจ้าถุง
มีสี่สี่
สี่ห้า
ห้าถุง
สี่หรือห้ามันสี่กิโลนะ บ่าวเหนือซื้อมาสี่กิโลเก้าพันครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าใช่ไม้พาเลทเนี่ยนะเหมือนคลิปก้อนนี่เขากินอย่างก็ย่างไก่น่ะมันลำบาก
เอาก่อน
มันเป็นควันแล้วก็มันก็จะดับเรื่อยๆครับมันมันมันไม่ใช่ถ่านเนี่ยเนาะ ลูกพี่ไฟไหม้ลูกพี่
อันนี้มันไม่ใช่มันอยู่ข้างบน
อืม
อู้หอม
หอมอีหลีเบิดขี้ตัว
อืม
อืมเหมือนเสื้อผ้า
ซิมแล้วก็ซิมเนี่ย
ชิมกันแล้วไหม
โอ้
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 ยลืมเห็น
อย่าง
บ่ได้
เอาเอาเอา
ออกออกออกสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเอาจานมาจานมาจานมา
สุละนะสุละ อาจารย์ไหม อาจารย์อาจารย์ไหม ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย
นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าไฟไหม้
ถามว่าร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่
ไม่หอหีบ
อู้พี่น้องเหลืองดีดีนะ
อันนี้สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วเอา
มันสุกมาแล้ว
อ๋อ ลืมไป
ต้มแล้ว
<laughs> ลืมไป
เพื่อที่ ป้าที่ปลาหมึกมาย่างต่อให้น้ำออกก็แล้วแต่มันแห้ง
อันนี้ก็สุกแล้วนะ
มันสุกมันไม่สุกสิ
อืม ก้นๆทางนี้บ่สุก
ไอ้ตรงไอ้นี้
อ๋อ
อืม
มัน
ตูดถ้าเป็นตูดมันมันอยู่
มันหนาด้วย เอาใส่สัตว์แล้วเนาะ
มันมันมันบ่ถึกไฟ
โอ้ย
มันสิใส่ได้เบิดติแบบนี้
ใส่เบิดอยู่
โอ้หอม
อืมหอมคักเลย
ใช่ไหมไหน
ใส่เลย
นี่
ใส่ตลับก็ได้ มันจะได้ใส่หลาย
อ๋อมันตูดอันนี้มันติดอันนี้
อืมอยู่นี่มันบ่สุก
เนี่ยพี่น้องเอ้ย หลังเลิกงานเนาะน้องๆเนาะ มีความสุขบอกบอกว่าถ้าให้ทำทำกินแบบนี้มีความสุขความสุขเนาะ
แม่นกยังบอกว่า
จ้า
โอ้ย ต่างบ้านต่างถิ่นก็มีของกินเยอะแยะเลยเนาะ
อืม แม่นอยู่ อันนี้เพิ่นเรียกว่าภาษาภาษาอังกฤษว่า relax ภาษาอีสานเนาะ แม่นบ่ relax บ่าวเหนือบ่พูดถูกบ่
ลิ้น
ผ่อนคลายแม่นบอกเหรอ
ผ่อนคลายเหรอ
เออผ่อนคลายจากการทำงานเหนื่อยๆมาก็กินของอร่อยๆพี่น้องเอ้ย ทางยุโรปทางประเทศไทย ที่คนไหนเครียดๆ
เนาะพริก
ก็
เอา
ดูคลิปช่องบ่าวเหนือไปก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ
กดไลค์กดแชร์
คนอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ ไว้เออ
ก่อนจ้ะ
โรคเออโรคอาจจะเยอะหน่อยนึง
ออกไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังกัน
แม่นอยู่ขอให้รักษาสุขภาพทุกคนทุกคนเลย
บ่าวเหนือสาวอีสานก็เป็นห่วงคนไทยทุกคนแล้วก็เป็นห่วงครอบครัวตัวเองด้วย
แม่นอยู่
อืม
เป็นห่วงค่ะ
เข้าใจอยู่
แม่นอยู่
อืม
อยู่ทางนี้ก็ส่งกำลังใจให้คนอยู่ประเทศไทยด้วยพี่น้องเด้อ คุณ คนหนึ่งกับเฟซหนึ่งกับโพสเฟซบุ๊ก
มาแล้ว
เอาบอกบอกแล้วนะป้าบอกแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
บอกเดี๋ยวไปให้เราเอา
บ้านก่อน
อืม
ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายป่าและช่องบ่าวเหนือสาวอีสานน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ไปจากลากันเนาะ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะพระคุ้มครอง
อืมเพราะว่ามันหลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย มันหลายนาทีแล้วแต่ตอนกิน
รักษาสุขภาพกันทุกคน
ตอนกินได้บ่าวเหนือสาวอีสานกับน้องๆเขาจะกินเพื่อ
อืมอืม
สู้ๆไปด้วยกันนะครับ อยู่ทางนี้ก็จะสู้พี่อยู่ประเทศไทยหรือทางยุโรปทั่วโลก
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจทุกคนอืมแม่นอยู่
อืม
ครับจากลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆสวัสดีครับ